สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานะครับ บอกวิธีการตรวจสอบผลการโอนเงินนะครับ เยียวยาเกษตรกรนะครับ ขั้นแรกนะครับเราไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ นะพิมพ์ตามผมเลยก็ได้นะครับ A G R I จุด B A A C จุด O R จุด T H นะครับ ดูตามนี้เลยก็ได้นะครับ อย่าไปพิมพ์ตามเยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะครับ นะดูตามผมเนี่ยมันจะเข้าได้นะครับ แล้วก็กด enter ไปนะครับ หรือในโทรศัพท์ก็กดไปก็ได้นะครับ go เนี่ยนะครับ พอและได้มาก็จะได้หน้านี้มานะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการลงทะเบียนนะครับ ต่างๆ แต่เราผ่านการลงทะเบียนไปแล้วนะครับ อันนี้คือเกษตรกรแจ้งช่องทางการรับโอนเงินนะครับนะครับ อ่านข้อความข้อตกลงให้เรียบร้อย แล้วก็ยอมรับนะครับ ติ๊กยอมรับ ข้าพเจ้ายอมรับ แล้วก็กดถัดไป เขาก็จะให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนใส่ให้ถูกนะครับ แล้วก็เลขนะครับ ความปลอดภัย สี่ หลักใส่ให้ถูก ถ้าใส่ถูกมันจะเป็นสีเขียว แล้วก็กดถัดไปได้ แล้วมันก็ขึ้น Dialog โชว์มานะครับ อันนี้คือนะเราจะกลับไปที่เดิม ก็เข้า เว็บ แบบเดิมนะครับ อันนี้แจ้งช่องทางรับเงิน แต่เราจะมาตรวจสอบผลการโอนเงินเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ ช่องสีเหลืองกดเข้าไปได้เลย เหมือนเดิมนะครับ ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็กรอกเลขหมายนะครับ ให้ถูกต้อง เดี๋ยวผมจะลองทดลองนะครับ นะครับ ถ้าใส่ถูกมันจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วแล้วก็มากดตรวจสอบตรงนี้สีเขียวนะครับ อยู่ในระหว่างรอผลตรวจสอบสิทธิ์จากหน่วยงานรับขึ้นทะเบียน อันนี้นะครับยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ ถ้าใครได้แล้วก็ขึ้นว่าอาจจะขึ้นว่าโอนนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การตรวจสอบนะครับ ย้ำนะครับ เข้าตามเว็บไซต์ของผมเนี่ย เข้าได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ